อู้
รอบนี้เราต้องเอาบิงบองไปด้วยนะ น้องบิงบอง แจนไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยข้างบนนั้นมีกล่องขาวนะเนี่ยบนหินเพิ่งเห็น อ๋อนั่นไง เห็นแจน <laughs> กำลังขึ้นไปบนเขา
มีกระเป๋าตั้ง3 อัน
มีอะไรบ้าง
มี Energy Drink 2น้ำ2
โยนลงมาเลย อึ๊บ โอ้โหรับได้อย่างเท่ อึ๊บ โอ้โหอย่างเท่ มากระเป๋ามีช่องว่างเปล่า เอาเชือกเก็บหน่อยโอ้โหมึงแบกมะพร้าวอะไรมาเยอะแยะ
เอามะพร้าวมา
อะไม่หนักอ่ะเนี่ย แจนไปไหนแล้ว
อะไร
มา เราไป ทางนี้
ไหนอะไม่รู้เลย
เราต้องไปถึงด่านที่ ด่านเท่าไหร่นะด่าน3อ่ะ นำเลยนำเลย ตามบัสไปตามบัสไป สบาย
นี่คือกระเป๋าอะตัวหนักอะ เดี๋ยวจะรอตาม
ให้โดดให้ส่งเปล่า เอาเดี๋ยว
ชิบหายชิบหาย ชิบหาย ชิบหาย
โอ้ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
บอกมาแล้วนะ
รับโล
เปียดดึงเปียดช่วย
ไม่ไหว
ถึงว่าบาสต้องส่งเปล่า อุ้ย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  ใจหายแวบไอ้กูมีอมยิ้มมีอมยิ้มเอาป่ะ เดี๋ยวกูขึ้นไปให้
เดี๋ยวดูทางอื่นกัน
ไม่กูมีอมยิ้มนะกูวิ่งขึ้นไปได้เดี๋ยวดึงให้ มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูง่วงกูจะง่วงแล้วรีบมาเร็วหายแล้วหายแล้ว โอ้ยโอ้ย คนบาส บาสอยู่ไหนไม่ใช่มาอีกทีอยู่ข้างบนแล้วอีกฮะ
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
เปียตก
เฟียส
โอ้ย
เฟียสอยู่ไหนอะ
เนี่ยตกลงไปข้างล่างเมื่อกี้
ระวังล่วงระวังล่วง
เออต้องลงไปรับ อยากได้เห็ดอ่ะอู้โอ้โห มันลื่นอ่ะ
เฟียสขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้บาสเปล่าบาสอยู่ไหน ทำไมเห็นแต่มือบาส
ไหนอ่ะ
มาถึงแล้วเด้
ไอ้บาสอยู่ข้างบนแล้วเหรอ
ใช่อยู่ข้างบน
เห็นไหมเปิดแป๊บเดียวบาสไปข้างบนแล้วเนี่ย ขาเปี้ยเหรอ ถ้าเดินบาสตั้งแปลก
เจ็บอยู่อะดิขาหัก
ๆบาสแบบนี้ด่านนี้มันไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิม
มันเปลี่ยนหมดเลยอะปะ
คล้ายๆเปล่า
มันจะเปลี่ยนทางหมดเลย ระวังลื่นนะ
ทำไมมันหิวไวจัง
ใครเป็นคนกดเริ่ม
เล่น hard เหรอ
ไม่รู้ใครเป็นคนกดเริ่ม
ฉันไง
โอ้ยกระเป๋าอะไร
อ้าว
อึ๊บ โดดถึงไหมเนี่ยเถาวัลย์ <laughs> ไม่มีทาง
Oh my God!
โอ้ย จะตาย
ไปจี
stamina เหลืออยู่ติ๋วเดียว
บาดเจ็บเหรอ
ใช่กินอาหารเมื่อกี้แล้วติดไฟ
นี่ไง
ติดไฟติดไฟ รับด้วยรับด้วยรับด้วยได้โปรด
รับอยู่ นี่ไงตั้งทำอาหารได้นะ
เอ๊ะหิวเปล่า มีกล่องเสี่ยงโชค
เปิดดิ
จะกินเปล่าใครจะกิน
หิวนิดนึง
มา เอ้า ทำไมมันป้อนไม่ได้อ่ะเอาไปกินเอง
นี่ไม่ติดผิด
และอีกนิดนึง
เอ้ากินแล้วไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่
<laughs> ดวงดีแท้ว่ะ อุ้ยอุ้ย
ฮึ
ตกใจหมดเลย
อ๋อมันมี ก็เหยียบเห็ดดิ
เถา
ฝนมันมีผลด้วยเหรอพี่
อะไรนะ
ฝนมันมีผลด้วยเหรอ
มีลื่นแล้วก็ปีนช้า
มันลื่น
แล้วพี่บาสเขาหายไปไหนแล้ว
นั่นไงโดนผึ้งจะไปเอาผึ้งรังผึ้ง อึ๊บ
หนูใส่ยาแก้พิษไว้ในกระเป๋าพี่อีกอันหนึ่งนะ
แล้วไงต่อเนี่ยข้างบนนี้มีไปได้ปะ ไม่ไม่ ไม่
ล่วงล่วงระวังตาย มีแบนเดดนะ
โอ้เจ็บหนักเจ็บหนัก
ใส่ไถวันไปเหรอ
นี่มีอยู่อันหนึ่งนะ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเอาจากบาสเดี๋ยวเอาจากบาส
แบนเดด
โอเค
อยู่ในกระเป๋า เสียดายเมื่อกี้รังผึ้งร่วงไปสองอัน
ใส่ วันไป
เราต้องขึ้นอันนี้บางบาส ถึงเปล่าวะ กู stamina เหลือแค่ครึ่งเดียวอ่ะเดี๋ยวส่งให้ดีกว่า
เดี๋ยวฝน
อู้ ระวังระเบิดนะข้างหลัง
โอเค พอพอ โอเค รังผึ้งมันเพิ่ม
มีใครเจ็บอีกเปล่า
มันไม่มี antidote ขอหน่อย มีอาหารไหมใครมีอาหารไหม
ไม่มีเลย
รังผึ้งมันเพิ่มอาหารแค่นิดเดียว
มีแต่ปืนยิง
มีปืนเหรอ
นี่ไง
เออนี่แหละต้องใช้แล้วแหละตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
อุ้ยอาหาร
ตรงนี้นะ
ขอบคุณครับ ใช่ใช่ ความหวังอยู่ที่เจ้า นั่นแหละ <laughs> ลงมา เป่าเป่าโอ้ยโอเค
สวย
พี่หนูอยากได้กระเป๋าอันนั้นน่ะ
อันไหน
ที่อยู่บนต้นไม้ฝั่งโน้นน่ะ กระเป๋ามันดูแลมากเลย
<laughs>
Oh my God!
กระเป๋าที่บ้านเล็งอุ้ย
โอ้โหตายหมู่นะ
นี่ถึงแล้ว สุดยอดมาแบบเซียนแล้วสองด่านแรก
อุ้ย
โอ้ลื่นลื่น
เอ้ยโดนอะไรปะดูให้หน่อย มีเห็บปะ
มี <laughs> ปล่อยไว้งั้นแหละ
เอาออกให้หน่อย
<laughs>
เร็วเร็ว เอาไปทำอะไรได้
ไม่รู้เอาให้กินแล้ว
โอ้โห แก้หิวได้ด้วยอ่ะ
ใช่เห็บเขาบอกว่าถ้าเอาไปย่างมันเพิ่ม stamina ด้วยนะ
โอ้โห
เฮ้ย นี่ได้ของแรชุบเพื่อนชุบเพื่อนได้เนี่ยอันนี้บาส กูมีที่ชุบนะอันนี้นะ
แต่คนถืออย่าตายนะ
นี่ไงกูถึงใส่ไว้ในกระเป๋ามึงเพราะว่ามึงน่าจะรอด
แล้วพวกเราอะพี่
ไม่รอด อุ๊ยด่านนี้แล้วอ่ะ
แน่นอนเราเซียนแล้วไงสองด่านแรกแบบ easy ด่านนี้แม่งยาก เผื่อใคร
รีบหลุดออกจากโซนนี้ให้ได้ก่อน
ปิวไปติดต้นตะบองเพชรนะ
คนเรามันปลิวกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เดี๋ยวรอดูรอดู speedrun อึ๊บ free runner free runner
วิ่งเร็วรีบวิ่ง
ก่อนที่มันจะสว่าง
ทำไมอ่ะ สว่างแล้วมันมีอะไรอะพี่
มีกระเป๋าสองอันข้างหน้า ถ้ามันสว่างมันโดนด่านนี้มันโดนแดดเผาอ่ะเฟียส
มาแล้วมันมาแล้ว
หน้าเหรอ
อายุมาแล้วเฟียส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 
เอ้ย
Oh my God!
ไปก่อนนะ
ไอ้ที่ชุบอันนี้ถ้าเป็นกระดูกแล้วมันก็ชุบได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ อุ้ยโอ้โหลงแค่นี้ก็เจ็บเหรอเจ็บนะเจ็บ
เห็นนะ เอาไป
ไม่มันนิดเดียวเก็บไปก่อน
แดดมาแดดมา
ถึงไหมเนี่ย
ถึง ดึงไม่ขึ้นวะ
อู้แดดแดดไล่แดดไล่ อู้
คือเราต้องลงไปก่อนอยู่ดีใช่ไหม
ใช่คิดว่านะ
เราต้องลงไปข้างล่างอ่ะ
เพราะมันไม่มีทางไปอ่ะ แต่ข้างล่างก็มีกล่องอยู่นะไปฟาร์มได้ เผื่อได้ดมเลย ตอนนี้ไปได้อยู่นะ
ไม่ต้องเอามาแกล้งเลย เอาเอา
ฮะ ของหล่น
เอา
โอ้ ผมไปเอาของก่อน
ไอ้นั่นล่วงด้วย ที่เกาะอ่ะ มันลงไปข้างล่างเรา
ใช่เหรอ
ใช่ดิ ไอ้ห่วงเหลืองๆอ่ะ
ฝากที่เหลือด้วยฝากลุงเบียร์ด้วย
เอา ไปแล้ว
<laughs> สั่งเสียแล้ว เขาสั่งเสียแล้ว
เอากระเป๋าก่อน
ป่าเราต้องผ่านให้ได้นะมีคน สละชีพสั่งเสียขนาดนี้แล้ว
แต่ชุบกลับมาได้นะมีที่ชุบอยู่ในกระเป๋า
โอ้ย
เราน่าจะอยู่ข้างล่างเลยนะ
เขาบักจอให้เขาเป็นผีเถอะ
มีกล่องข้างหน้า
<laughs>
อะไร
มีวิญญาณตามติด มีอะไรบ้างอ่ะ
มีปืนมีปืน
ออกมาก่อน
แดดร้อน
เสี่ยงดู ได้อยู่ได้อยู่
หรอ ไม่ไหว
Oh my God!
โอ้ยไม่ไหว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 
ออกแล้ว
<laughs>
ตาย เดินเข้ามาสิ
โอ้ย
โอ้โห แบนเดดปะ
ไม่เอา
สรุปเอาหรือไม่เอา
<laughs> มีวิญญาณแซะด้วย
กระเป๋าฉัน
อุ้ยระเบิด
มีเห็ดฝั่งโน้น
ระเบิด
โอ้ยโอ้ย ตายไหมหนุ่ม
ยังอยู่ดี มีแต่ขนมเนี่ยกินไปก่อนเลย
กินเลยไม่กินเลย เราเห็นเห็ดฝั่งโน้น ไม่มีอีกกระเป๋า
รอด้วยมีของกินไหม
<laughs> ไหนบ้าน ไม่มีเนี่ยกำลังวิ่งหากันอยู่ นี่มีตรงนี้มีเห็ด3อันคนละอัน
เห็ดเห็ดเห็ด คนละหนึ่ง
ชีวิตน่าสงสารเกิน
แล้วผีอ่ะ
ผีไม่ต้องใช้แล้วของกินอ่ะ
อันนี้ กินได้ปะเนี่ย
กินได้กินได้ลองแล้ว
ได้ละ เก็บไว้ให้บาร์หนึ่งอัน
ทางไหนดีวะ ทางนี้แหละ
บอก
ขึ้นไหวไหมเนี่ย
ขึ้นอย่าง
นี่ปึ้ง อึ๊บ สบายเบ๋อ ไม่ดึงไม่ได้วะ มา
มีแมงป่องอ่ะ
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงถึงอยู่
โอเค
แมงป่องแมงป่องแมงป่อง
แมงป่องมันกินได้ไหมเนี่ย
อุ้ยแดด
อุ้ย
อุ้ย อะไร
อ้าวมันกระเด็นหายไปแล้วอ่ะ
แดดมาแล้ว เออ
เออ ไปแล้ว
ไอหมอนี่ตายแล้ว
เอาปืนมันยิงได้อ่ะ แต่มันกระเด็นอ่ะ
โดนแมงป่องต่อย
ไปทางไหนกันแล้วอ่ะ
ข้างบนข้างบนนิกกี้มันล่วง ทำอะไร
โดนแมงป่องต่อย รออยู่ อยากแก้พิษไปเลยโอ้ขอกินยา พิษทั้งตัวเลย
นิกกี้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 
อ่ะ
นิกกี้ มารับหน่อย
อ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โหไม่รอดไม่รอดไม่รอดเชี่ยเชี่ย
ไหน
มาอยู่ในร่มได้ไหมอยู่ในร่มอยู่ในร่ม
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อยู่ข้างล่างแน่
ข้างหลังข้างหลัง
ออกซ้ายออกซ้าย
สายเนี่ยเหรอ
ได้แล้วลองก้มลงไปดูข้างล่าง
อ๋อเอ้ยเอ้ย
สภาพเดียวกัน
โอ้
เดี๋ยวก็ ล่วงอีก
โดนผีหลอกดิ
ไปเร็ว
อ้าว
แจ้งอ่ะ อ้าว บ้านกูต้องเอากระเป๋าวางไว้นี่แล้วแหละเดี๋ยวขึ้นไปวางข้างบนก่อนเดี๋ยวลงไปเอาแจม
ดึกหน่อยดึกหน่อย
เอ้ยเอ้ย
กว่าจะลงมาหนู
ตายแล้ว ไม่ต้องไปแล้ว
ตายดิ
ต้องไปหาของกินก่อนนะ
กว่าจะลงมา ลีลาอยู่นั่น
ต้องไปหาของกินก่อนอะจะหิวตายแล้วอะ ไม่มี มีห่วงกับลูกโป่ง
ชิบหายละ ล่วงไหม
ถ้าท่านล่วงก็คือไปไกลเลยนะ
เดี๋ยวกูไปก่อนเดี๋ยวกูไปก่อนกูมีลูกโป่ง
นี่ใช้นี่ไหมใช้ตะขอไหม
เออ ไม่เป็นไร
ลูกโป่งแตกแล้ว
อึ๊บ ได้สบายบือ นี่ไง
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิด
รอรับหน่อย
มา
ระวังโดนหนัก
โอ้ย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 
ตายแน่ ตายแน่
โอ้ยโอ้ย บาสลาก่อน
อ๋อมันต้องกดดึง ทางนี้ปะเป็นไปได้ไหม
ไม่รู้กูมาทางนี้อยู่เนี่ย โอ้ยหมอกว่ะบาส ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้บาสทางนี้เป็นไปไม่ได้
ตาย
ทางนี้คือทางที่เราขึ้นมาปะ
ใช่
เราขึ้นมาทำไมดีกว่า ร้อนร้อนแดดร้อน
นี่มันหมอกเพราะว่าคอมแมปใช่ไหม
อยู่ในร่ม
หลบด้วย
อยู่
ได้นะ
ไปขึ้นไป
นิกกี้เดี๋ยวตาย ตาย
หลบร้อนกันหลบร้อนกันเข้ามาเข้ามา
ไม่ลง ของปลิวหมดแล้ว
ช่วยยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก็ตื่น ต้องรอสักพักหนึ่ง
สับปะไหลอันนี้เนี่ย
อย่าให้ล่วงก็พอ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
พี่ต้องอุ้มไว้หรือเปล่า
ยังไงตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
เดินออกมาเดินออกมา
นิกกี้นิกกี้เร็ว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 
จะล่วงแล้ว
ของเลี้ยวมาเลย
โอ้ย
ไหมขึ้นมาถึงไหม
กล่องวะ
ไม่มีของกินเลยเหรอแถวนี้
เฮ้ยของกิน
โอ้โห แม่งแบ่งกันไม่ได้เลย กินเลยบาสบาสมีหวังสุด แล้วมึงยังมีที่ชุบไง
นิกกี้ไม่น่าถือ
อุ๊บ โอ้ โอ้โห
ยาว
โอ้โห
สู่ความเวิ้งว้าง
ตาย
บาสไม่ต้องคิดตามหากูละ
บอกแล้ว มองขึ้นไปนี่ยังไกลเลย
กูลงไปนี่ไร้จุดสิ้นสุด
นี่ไงเอาขวาเปล่า
หรือลองที่ชุบไหม
ลองดิ ไม่มีศพมันชุบได้อะ
วิญญาณมาครบยังอ่ะ
ครบ
อ๋อนี่มันวางได้ ลอง
อุ้ย เฮ้ย
ได้คนเดียวเหรอ
ใช่
แล้วทำไมมันถึงเลือกกูล่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยหมอกมา
Oh my God!
เอาเอา หนุ่มไปไหน
ไปหาบ้านไง ไม่นะ
ไม่น่ารอดแล้วอ่ะ จะรับแล้ว
บ้าน ช่วยด้วย โอ้มันก็หนาวอยู่ดีอะไม่ทันแล้ว
บานล่วงบานล่วง
บ้า บ้า
บานไปแล้ว
โอ้ no โอ้ย ไม่ โอ้โห